สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ เช้าวันนี้อากาศครึ้มหนาวอีกแล้วนะ FC 3 วันรวดเลยนะคะ ไม่มีแดดเนาะครึ้มนะคะ2 วันก่อนฝนก็รินรินนะคะวันนี้ไม่มีฝนนะคะ แต่ก็ครึ้มเหมือนเดิมโอ้มะม่วงภาษาออกดอกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงเป็นดอกเต็มเลย ลุงเสือก็ทำงานแต่เช้านะ ภาษาก็ฟัดนะเขารีบออกให้ลุงเสือแล้วนะคะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ วันนี้ก็ลุงเสือก็จะฟาดให้เสร็จนะคะ เสร็จช่วงเช้านี่แหละ เออ อีน้อยๆนี่บ่กินบ่กินแต่อีขาว
ขี้แงเราออก
เห็ดก็นั่งเบิงเห็ดโพโบอยู่
ไปเตะขายุ่งมาฉีดมัน จ่อยแล้วมันก็ได้
จอยตัวแมนบ่ให้กินนมนะ
พันมาจรจัด หาเราทานไม่ด่วนตัวนี้
มันสิอ้วนบ่มันบ่กินข้าว นมก็บ่กิน
ไปหน่อยบ่ได้ก้นหลุมใหญ่
<laughs>
เรือก็โยนลงให้ปลากินเลยก็แล้ว
โอ้หนาว ลมเย็นจ้อยๆ เดี๋ยวไปดูใบเตยก่อนนะคะ โอ้ยงาไผ่นี่ก็ผลึกเนาะ เดี๋ยวตัดออกแล้วจากกกบักม่วง งำไปเบิด หน่อไม้ไร่นะพี่น้อง อันนี้ก็เบ้ยเครือ ตัดเท่าใดก็บ่เบิด ขึ้นไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะ อันนั้นกกบักม่วงนะคะ นี่เห็นไหม FC กิ่ง หน่อไม้นะคะ มางำกกบักม่วงเดี๋ยวจะได้ตัดออกแล้ว ตัดลงนะคะ เฮ็ดหยังบาดนี้ ห้ามใส่เสียง โอ้ใบเตย เก็บใบเตยไปใส่น้ำ ไปต้มน้ำนะ FC ต้มน้ำร้อนนะมันจะได้หอมๆนะคะโอ้ลุงเสือเอาบักม่วงมาปลูกข้างรั้ว เก็บก่อน มันแห้งนะน้ำไม่ค่อยจะ ไหลมานะคะมันก็เลย ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ใบเตยใส่น้ำร้อนนะคะมันก็หอมนะคะ 3-4 ใบ โอ้ มะพร้าวน้ำหอม FC ต้นใหญ่มากแล้วเนาะแต่ยังไม่เป็นเห็นเป็นดอกเลยนะ ปีที่3แล้วที่เราซื้อมาปลูกนะคะ แต่ก็งามอยู่ ต้นใหญ่มากแล้วผู้ ต้นบักใหญ่เลยนะคะ FC โอ้ลมหนาวลมหนาว ลมหนาวลุงเสือก็จะได้ตัดต้นไผ่ออกแล้วใบหล่น ใบไผ่หล่นเต็มแล้ว โอ้ลืมจ่อเข้าไปในห้องน้ำเนาะ อากาศหนาวเย็นนะคะเดี๋ยวดูกับข้าวลุงเสือนะคะ เมื่อคืนลุงเสือก็ ลาบเนื้อนะภาษาไปซื้อเนื้อมาให้ลาบ ลุงเสือก็อุ่นไว้แล้วแหละที่กินไม่หมดนะคะ ลุงเสือก็อุ่น เรียบร้อยเดี๋ยวภาษาก็เอาออกมาอุ่นอีกทีนึงนะคะ มะละกอมีต้นเดียวนะคะ FC มะยงชิดปีนี้จะเป็นลูกเป็นดอกให้อยู่บ่วันก่อนก็เห็นดอก 2-3 ช่อเนาะน่าจะหล่นทิ้งหมดแล้วแหละนะคะ FC มันน่าจะไม่จับนะคะ ภาษาก็รดน้ำให้ตลอดเลยนะคะ บรรยากาศหนาวหนาว ปีนี้มะม่วงน้ำดอกไม้เป็นดอกก่อนเพื่อนเลยนะคะ คนนะอากาศเย็นนะคะ FC หนาวแล้วนะคะ หอมติดมือเลย หอมใบเตยติดมือ คนนะลม เอ้ย เย็นใจจ้อย แล้วก็ดังไฟผิงนะคะ FC เพราะว่าอากาศเย็นแล้วดังไฟผิงแล้วก็นึ่งข้าวด้วยนะคะ นี่ช่วงนี้ก็จะใช้ฟืนนะคะหน้าหนาว นะคะเพราะว่า ก่อไฟผิงแล้วก็นึ่งข้าวเลยนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เตาเนาะไม่ได้ใช้ถ่านนะคะเราจะใช้ฟืนนะคะ หน้าหนาวเนาะ คนอีสานบ้านเรานะคะบ้านนอกก็จะแบบนี้แหละนะคะผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ FC ก็จะก่อไฟนึ่งข้าวนะคะแบบนี้เนาะใช้ฟืนนะคะใช้ฟืนไม่ได้ใช้เตานะคะปกติภาษาก็จะใช้เตานะคะ ถ้าเตาแก๊สนี่จะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะเพราะว่า อยู่บ้านนอกเนาะฟืนเราก็หาได้นะคะหาง่ายเนาะเราก็ใช้ฟืนใช้ถ่านนะคะ แก๊สก็ใช้ยามจำเป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แก๊สมันก็จะได้เติมบ่อยเนาะ FC ครั้งละ500นะคะ ประมาณนะคะประมาณ ก็ ประมาณ450ถ้าเราเอาไปเติมเองที่ปั๊มนะคะ ถ้าไปเปลี่ยนร้านค้าก็ประมาณนู้นแหละ400 500แต่ก็ไม่เต็มถังนะคะถ้าเราไปเปลี่ยนนะคะ ถ้าไปเติมเองมันจะดีกว่า มันจะได้เต็มถังนะคะ ลุงเสือออกกำลังกายแต่เช้านะคะ FC ฟาดข้าวเนาะยังไม่กี่มัดแล้วนะคะใกล้เสร็จแล้ว ค่ะก็ เช้านี้นะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะ เนาะ ที่บ้านวังเยี่ยมนะคะ FC อากาศหนาวแล้วนะคะ ที่ไหนหนาวบ้างนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระนุนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ช่วยดูคลิป 5 นาทีให้ด้วยนะคะ ไม่ข้ามด้านโฆษณานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ